อากิโกะหกโมงแล้วตื่นได้แล้วนะคะ เพราะวันนี้วันวันนี้วันอังคารนะ เธอเรียนวิชาแรกกี่โมงแปดโมงนะอากิโกะโหอากิโกะเธอรู้สึกเศร้าค่ะ เครียดอะ เครียดจากการเรียนน่ะ โอ้ยสงสาร ไปเหอะ เออ หาอะไรกินก่อนนะ มีอะไรกินไหม หยิบของเหลือมากินต่อเลยจ้ะ รีบกินนะอากิโกะ กินอะไรอ่ะ ไก่อบเหมือนเดิม <laughs> รีบกินแล้วเดี๋ยวแปดโมงก็ไปเรียนนะจ๊ะ โชคดี โอเค ตอนนี้อากิโกะเขาเรียนครบทั้งสองวิชาแล้วนะคะ แล้วก็พี่เอมี่กำลังให้เขาไปที่ โอ้โห สังคมเธอไม่มีเลย ไปที่อาคารรวมฟ็อกเบอรี่กันดีกว่าค่ะ ไป โอเค ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะเขามาทำภาคนิพนธ์ต่อให้เสร็จค่ะ ลุยเลยนะอากิโกะ คือไม่อยากให้เขาไปทำที่บ้านค่ะ ทำที่บ้านมันคงอุดอู้อ่ะ แล้วก็เพื่อนมานู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด มาทำให้เสร็จนะอากิโกะ ขนาดมาทำที่นี่ยังมีเพื่อนตามมาคุยเลยนะคะ โอเค อุ๊ย เขาได้เงินอะไรเนี่ย เขียนภาคนิพนธ์เสร็จแล้ว เธอสามารถแก้ไขต่อไปได้นะคะ แก้ไขได้ด้วยเหรอ ไหนดูซิ เอาให้ดีเลิศไปเลยนะจ๊ะ เอ่อ ส่งภาคนิพนธ์ แก้ไขก่อนละกัน เพราะคุณภาพมันแย่อะ งั้นให้รีบแก้ไขเลยนะคะ โอเค ชีวิตจริงมันไม่ได้หนักขนาดนี้นะ เรียนมหาลัยอะ น้องๆอย่าคิดว่ามันจะจริงจังขนาดนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่กล้าไปเรียนมหาลัยกัน <laughs> เกมนี้มันโหดมากเลยอะ บอกตรง นี่ไง ทานวิสกอต สกอตโทรมา โอ้โห อะ รับหน่อยละกัน อ๋อ เขาชวนไปเดทเหรอ อืม เทไปก่อนละกันนะคะ เพราะว่างานก็ต้องเอาให้เสร็จนะ เดี๋ยวค่อยโทรไปคุยกับเขาแล้วกัน เป็นยังไงบ้างอีโกะ เสร็จไหม โอเค น่าจะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ขอดูคุณภาพหน่อยละกัน ไกโกะเขาอยากไปเข้าห้องน้ำนะคะ คุณภาพดีเด่น ก็จะแก้ไขทำไมในเมื่อคุณภาพดีเด่นแล้ว งั้นส่งไปเลยไอโกะ เดี๋ยวก่อนเธอส่งงานก่อน ส่งงานไปเลย เออ จะได้จบๆนะคะ คือเดี๋ยวเขาสอบไปภาควันไหนวะ น่าจะเป็นวันพุธ ก็คือพรุ่งนี้หรือเปล่า ส่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค ไอโกะเป็นไงมั่ง อยากขับถ่าย งั้นพี่เอมี่ให้เขาไปขับถ่ายก่อนแล้วกันนะคะ โอเค กลับบ้านเลยดีกว่า จะได้ไปอาบน้ำด้วย โอเค ไป กลับที่พักเลย ตอนนี้อากิโกะเขาก็กลับมาที่พักเรียบร้อยแล้วนะ อื้อหือ ต้องมานั่งขัดชักโครกอีกอ่ะ คือแบบเพื่อนๆอากิโกะใช้แล้วไม่ยอมช่วยทำความสะอาดเลยอ่ะ แย่มากเลยดูสิแมงวัน <laughs> แมงวัน หืม อ่า เสร็จแล้วนะคะ โอเค อากิโกะก็หลังจากทำบุญแล้วก็ทำบาปนะคะ <laughs> กลั่นแกล้งที่โถส้วมไปเลยค่ะ ไม่รู้ใครจะมาใช้คนต่อไปนะ โดนแน่ โอเค อากิโกะมานี่ ออกมา ให้อากิโกะโทรหาสกอตหน่อยละกัน สกอตนี่ไง โอเค สกอตเขากดอากิโกะอยู่นี่นา มันขึ้นสีแดงมา สกอต ตะกี้อากิโกะขอโทษนะ อากิโกะติดธุระอยู่อ่ะ เดี๋ยวไว้อากิโกะเรียนจบแล้วเราค่อยไปเที่ยวกันนะ ช่วงนี้อากิโกะเรียนหนักจริงๆ อย่าโกรธอากิโกะเลยนะ เรียบร้อย อารมณ์ดีขึ้นมาไหมจ๊ะอากิโกะ น่าจะอารมณ์ดีขึ้นมานะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาจะสองทุ่มค่ะ ดูสิ สวยมากเลยอะ บรรยากาศนะคะ โอ้โห หืม น่าให้อากิโกะออกมาเดินเที่ยวจังเลยอะ เออ ให้อากิโกะไปวิ่งมา อ่า ให้อากิโกะเขาวิ่งออกกำลังกายสักหน่อยนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานมาก <laughs> มากๆเลยนะ วันนี้พอมีเวลานะคะ งานอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะ โอเค คือจะบอกว่าตอนนี้นะคะ คืออากิโกะเนี่ยไลฟ์สไตล์เขานี่แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วนะคะเนี่ย เออ จะมีไลฟ์สไตล์ขึ้นมาก็คือคนบ้าอาหารขยะอ่ะ พี่เอมี่ไม่อยากให้เขากินอาหารขยะเลยนะคะ แล้วก็นิยมอยู่ในที่ร่มนี่คือสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงว่าจะหายไปก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ เทคโนโลยีก็สุ่มเสี่ยง โอเคก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่อันเนี้ยไม่อยากให้เขามีเลยอ่ะ เนี่ย คนบ้าอาหารขยะ แต่อยู่เงี้ย อยู่หอพักอ่ะ ทำไงได้อ่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย กลุ้มใจ เดี๋ยวถ้าภาคเรียนต่อไปพี่เอมี่รู้แล้ว พี่เอมี่มีแผนแล้ว น่าจะให้เขาไปซื้อบ้านอยู่ค่ะ ไอ้โกะมีตังไปหาซื้อบ้านอยู่ก็ได้ เนาะ โอเค ตอนนี้นะคะเป็นเช้าวันพุธแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นวันสอบปลายภาคนะ ซึ่งวิชาที่เขาต้องไปสอบเนี่ย วิชาแรกมันเริ่มตอนบ่ายโมงครึ่งนะ แล้วก็วิชาที่สองเป็นบ่ายสามโมง แต่ว่ามันมีวิชาที่ต้องทำการนำเสนอด้วยอ่ะ คือพี่เอมี่คิดว่าน่าจะให้เขาไปทำการนำเสนอก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน สามารถนำการนำเสนอส่งได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปด เอ เอ็ม ถึง โอเค มันต้องรอเวลาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะพี่เอมี่รู้แล้ว พี่เอมี่จะให้อากิโกะทำอะไร แลกรางวัลค่ะ คือพี่เอมี่ขี้เกียจไอ้นี่แล้วอะ ขี้เกียจให้อากิโกะออกกำลังกายแล้ว ขอตัวช่วยได้ไหมอะ คะแนนเธอเยอะอะ ไม่เป็นไร มีตั้งห้าหมื่นคะแนนดูสิ มีตั้งห้าหมื่นแต้มมาแลกอะไรได้อีกเนี่ยดูสิ นักฝึกสอนก็ได้นะ แลกได้นะ แล้วก็ได้รายได้จากการฝึกสอนด้วย น้ำยาแห่งความอ่อนวัยอันนี้คงไม่ต้องใช้นะ โอเค อย่างอื่นยังไม่เอาละกันนะคะ เอาวันนี้ให้รอดก่อนเนอะ <laughs> วันนี้เธอต้องไปสอบนะ อากิโกะดื่มน้ำยาเลย เธอจะไปดื่มที่ไหนเนี่ย โอ้โห พุ่งเลยค่ะ โอเคเรียบร้อย โอ้โห ไหนขอดูหน่อย โอ้โห นี่ไง แหม สวยเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรามาจีบคนนี้เลยมา เคนทาโร่นะ คือไหนๆเรารู้จักกับเขามา เอ้า ทำไมล่ะ คุยกับเขาหน่อยสิ หรือเขาไม่อยากคุยด้วย เนี่ยมันแบบเคนทาโร่หน้าโหดมากเลยอะ
So.
เคนทาโร่ วันนี้จะไปสอบแล้วนะ เดี๋ยวอากิโกะเธอต้องไปสอบนะเนี่ย อะไรเนี่ย ใช้คำสั่งอะไรเนี่ย
Huh.
เคนทาโร่ อากิโกะอยากเป็นแฟนกับเคนทาโร่จังเลยได้ไหม
Barno.
หุย ดูดิ เคนทาโร่เขาไม่โอเคอะ
Santa Quink.
หน้าเขาหงิกมากเลย เพราะฉะนั้นเราไม่สนใจดีกว่านะคะ สวยเลือกได้ สวยอย่างอากิโกะนะ โอเค พี่เอมี่ให้อากิโกะมาอาบน้ำแล้วกัน โอเค อากิโกะเขาอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เอมี่จะให้อากิโกะไปทำการนำเสนอปลายภาคเลยนะ ป่ะ
Suna.
จะได้เสร็จเสร็จ เพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายต้องสอบอีกสองวิชานะ
Oh no.
ไปเลยจ้า โอเค อากิโกะเขาก็เข้าไปทำการนำเสนอแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้อากิโกะด้วยแล้วกันนะ โอเค น่าจะเรียบร้อยนะคะ แต่ตอนนี้เธออยากเข้าห้องน้ำมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เธอไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วกันนะคะ โอเค โอเค อากิโกะเสร็จแล้วเรียบร้อย เธอหิวไหมอ่ะ เธอยังไม่หิวนะ คืออย่างนี้พี่เอมี่ไม่แน่ใจนะคะ คือวันนี้มันเป็นวันที่ทำการสอบปลายภาค แล้วมันมีการบ้านที่ยังไม่ได้ทำด้วย คือเราควรจะทำการบ้านไหมอะ คือทำไปเลยเหอะอย่างน้อยนะคะ มันจะได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คะแนนเสริมอะ ทำให้เสร็จนะ เพราะสอบเธอเริ่มบ่ายโมง นี่มันเพิ่งกี่โมงเอง ตอนนี้นะคะเป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้วนะคะ ไอโกะยังทำการบ้านวิชาแรกไม่เสร็จเลยอะ โอ้โห แล้วคือเขาต้องไปสอบตอนบ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวหิวหรือยัง เฮ้ย เอาไงดีอะ ให้ไอโกะเขากินก่อนไหมอะ ให้กินมื้อเที่ยงก่อนดีกว่า ไม่เสร็จก็ช่างมันละ คือเดี๋ยวเธอไปทำข้อสอบแล้วเธอทำไม่ได้ไง สั่งอาหารไป ไปเร็ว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  โอ้ย คืออากิโกะไม่ทันแล้วนะคะ เขาไปแล้วค่ะ ออกไปเตรียมสอบแล้วด้วยความเศร้าอ่ะ โอ้ย มันยังเหลือเวลาอีกตั้งครึ่งชั่วโมงนะ อากิโกะ เธอก็น่าจะหาอะไรกินก่อนนะ เดี๋ยวรอแล้วก็ถึงเวลาก็เข้าไปทำข้อสอบเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ วิชาแรกใช่ไหม เหลืออีกวิชาหนึ่ง เริ่มแล้วนี่ เข้าไปสิ <laughs> เธอจะออกมาทำไมอะ เธอก็ทำไปทำต่อเลยสิ ไอ้โกะไปทำข้อสอบเร็ว สายแล้ว ทำไมไม่เข้าไปทำล่ะ ยืนบิดอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบักหรือเปล่าเนี่ย สายแล้ว ทำไมไอ้โกะไม่เข้าไปอ่ะ คือพี่เอมี่ไม่เข้าใจว่าทำไมอากิโกะเขาไม่เข้าไปทำข้อสอบนะคะ ตอนนี้เป็น เท่ากับว่าอากิโกะไม่ได้เข้าไปทำข้อสอบหรอ เฮ้ย ไม่ได้นะ ทำไมอะ ดูดิ เขาไม่ยอมทำข้อสอบอ่ะ เป็นเพราะว่าการบ้านเขาไม่เสร็จหรือเปล่า คือ โอ้ยตายแล้ว แล้วผลคะแนนจะออกมายังไงอ่ะ โอเค ไว้เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะคะ พี่เอมี่เศร้ามากเลยอ่ะ คือไม่รู้ตัวเกมมันเป็นอะไรด้วยนะคะ คืออากิโกะไม่ยอมเข้าไปสอบ โอ้โห น่าโมโหอ่ะ โอเค กลับบ้านเถอะอากิโกะปะ ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขาสอบเสร็จแล้วนะคะ พอดีเจอเพื่อนค่ะ เจอเอ็ดดี้ คือเอ็ดดี้ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับอากิโกะเลยอะ ทำไมอะ คือเขาโกรธอะไรอากิโกะก็ไม่รู้อะ
Shinisi Kaboya.
เดี๋ยวให้อากิโกะจีบซะเลยดีไหม ดูสิ ผลการเรียนออกมาแล้ว โอ้โห ไวมากเลยอะ โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวก่อนนะ ผลการเรียนเฉลี่ยเทอมนี้นะคะ อากิโกะได้ B บวก แล้วก็ผลการเรียนเฉลี่ยสะสมสองเทอมนะคะ ได้ B คือโห โชคดีมากเลยอ่ะ มันมีวิชาหนึ่งนะคะ ก็คือวิชาเนี้ย ที่อากิโกะเข้าไปสอบไม่ได้ค่ะ มันได้ D บวกนะคะ แต่ว่ามันมีสองวิชาที่แบบอากิโกะได้ A บวกขึ้นมาน่ะ มันก็เลยแบบถัวเฉลี่ยกันไป โอ้โห นึกว่าจะแบบ โอ้ยดีแล้วที่ยังได้ B อยู่นะคะ โอเค เรียบร้อยนะ สำหรับผลการเรียนนะคะ เย้ คุณต้องการลงทะเบียน ลงทะเบียนอยู่แล้วค่ะ เอ่อ เหลืออีกกี่วิชาเนี่ย เหลืออีกสี่วิชานะคะ ถึงจะจบการศึกษา เพราะฉะนั้นนะคะ เราจัดไปเลยนะคะ สี่วิชานี้นะ เอาให้จบนะ แล้วก็พี่เอมี่ให้เขาอยู่นอกรั้วมหาลัยแล้ว ย้ายออกไปเลยนะคะ ไปหาที่อยู่ใหม่ดีกว่านะ ไม่อยู่กับเพื่อนๆละ ไม่สนุกเลยนะ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาที่อยู่ให้เขา ชำระเงินด้วยตัวเอง เอ้ย ถูกมากเลยนะเนี่ย คืออากิโกะมีทุนการศึกษาอยู่ด้วยนะคะ ทุนการศึกษาเกี่ยวกับคุณความดี <laughs> แต่ว่าเขาเรียนเรื่องความชั่วร้ายนะ <laughs> โอเค ก็เลยค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เหลือแค่ สี่ร้อยหกสิบ เหรียญ โอเค ชำระเลยจ้า ออกเงินเองนะคะ เย้ แล้วก็อากิโกะต้องเก็บของแล้วก็ย้ายออกนะ ป่ะ เราไปเก็บของกัน เดี๋ยวก่อน วิชาเรียนใหม่มาแล้วนี่ คือเริ่มเรียนพรุ่งนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยดูนะ
Shinisi Bafang.
ไปเก็บของก่อน ไม่ต้องคุยแต่เอ็ดดี้นี่แหละ เดี๋ยวก่อนมันมีอะไรให้อากิโกะเก็บบ้างอะ พี่เอมี่ขอดูก่อนนะ พวกนี้เราเก็บได้ไหมอะไม่ได้ มันไม่ใช่ของอากิโกะเขาก็ไม่ให้เก็บนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะที่อากิโกะจะเก็บได้อะ เสื้อ <laughs> พรมเก็บได้ด้วย เดี๋ยว ตะกี้พี่เอมี่ลองลากพรมเข้ามานะคะ เฮ้ยมันเข้ามาด้วย แต่เราอย่าไปเอาของเขาเลยนะ มันไม่ดีนะคะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้ว งั้นเดี๋ยวก็ ไปไปดูที่ใหม่ของอากิโกะกัน โอเค